ไอ้บีเอาแต่งั้นหน่อยดิ
พอหรอมั้ง ฉีดตะโดนเติบแล้วไหมฉีดยา
เออมาปากแล้ว ขึ้นมา โอ๊ยตกกระโปรงไม่เอา
ฉีดเขาในมุมในอย่างมัดไอ้เด็ด
ไม่เอา
ยุงมันบินอยู่ในเฮียนเอาอาดฉีดมันตายดีอยู่ อาทางบ่มีกินดีเนาะ
กินมามีหรอกทุกคน ไปไปเดินไปนู่นไปนู่นไปนู่น ไปไป ไป
เบิ่งผมจะเบิ่ง นั่น นั่นนั่นนั่น นั่น
เดียวเอาอีกวะ เอาอีกว่าย้ายมาให้
อันย้ำค่ะมันไปน้ำกันมันไม่มีปัญหาดิพี่น้องอ่ะมันแลนสวนทางกันนะเจ้าคอยสิเอาทางใดเห็นไหม
โอ้ยมันเอาทีมได้ลูก
ฉะนั้นมันต้องอยู่สองคนสองทาง
แกะ
อยู่นอนน้ำยายอีกจะคืนก่อนมืออื่นนังสิเมีย
โอ้ยหอม หอม เป็นดอกแล้ว ไปไปปุ่นปุ่นปุ่นไปปุ่นไปทางปุ่น
หอมจังไหนแต่มันสิอย่างถือกบากบาดอันน่ะ
ไปทางปุ่นไปทางปุ่นน้องควาย
อย่างว่าหุ้งละสิกัด
น้องเพชร
ไปหาแนวไปขอสิหาแนวไปให้ขวดให้เล่นขี้ดินให้เบิ้ง
ก่อนนะก่อน
นี่มา
ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว
ไปเอาคนนั้นมา
ไปหางเจ้าคือวนไปอยู่หันแท้
มาแม่พาไปขวดไป
เจ้าคือวนไปหันแท้
แม่พาไปขวดดินเนาะลูกเนาะ อุ้ยตายแม่พาไปขวดดินเนาะลูกเนาะไป มายายพาไปขวดเด้อเอาแนวมาขวดกันเด้อ ถือเอาไปพุ่นอีแดงนี่มองอยู่
จ้ะ อุ้ย
เอาให้คักๆเลยเอาให้เทียๆเลยวันเถอะ
เออ ยังหลับไงยังนอนเลย
แมน คืออาบน้ำเรากินนมนอนเลย
เออ กินนมแล้วนอนอย่างเดียวข้าวก็กินแล้ว
ไป
ย่างบ่เป็นตาเมียบ่เป็นตาเมียน้องเพชร
ว่ามีไอเปลี่ยนตัวนี้
แล่นได้นะครับ ตีมันเลยตีมันลูก
มาอยากขวดมา
นางเจ้าเห็นอย่างบ่ นาง บอกผู้นี้ว่าเป็นหยังเจ้าคนนั้นเลย
โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้
นี่น้องเพชรนั่น
ดูแล
เขาเป็นคนเก่งไหม เขาสิจับปากหมาอ้าเลยดิ
กัดกัดกัด
คนนี้ว่าเป็นหยัง
ไปไปเรียน ไป
แดงมาลูกมานั่นนาง
ไป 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 ไปเดี๋ยวไปหาก้อนกัน
มานี่มาแม่พาเล่นนี่นี่พาเห็ดยายเห็ดบักแตงโมให้ลูกมา อีหลาสิเอาบักแตงโมน้อยใดลูกอีหลาเอาบัก นี่มึงยายสิเห็ด
ไอ้พี่มาพี่ไอ้พี่
ไปเก็บดอกไม้มาเสียบบัดนี้
คนนี้เรียนแข็งดีดีป่ะ
ผู้ใดแข็ง
นี่แม่ก็เรียนอะไร
พี่ผู้แข็ง
พี่
แม่นยังที่สูน้องเพชรนั่นแม่น้องพลอยแม่
เอา
ลงคนนี่นี่ลงคนอีกแล้ว
ลงคนนี่เนาะ จะลงคน
นี่เอานี่เอา นี่ยายเสียบให้นี่นั่นนั่นเห็นบ่ ยายมาขวดดินแล้วเอาหญ้าปัก
หาดอกกระพุ้งกัน
ว่ายอย่าไปหาแนวไปทั่วปะนั่นมาเอาดอกหญ้า
เอาไปปัก
ดอกว่าหุ้งข่อยก็ไปเป็นหมากตัว เมืองดู
เอาเลย
เมืองความคิดของไม่ใหญ่ดูเกินล้านนี่
เอามาเห็ดดอกหนู
โอ้ยนี่จะเห็นดอกไม้วะนี่
ว่าเอาว่าเอาลูกว่าเอาว่าเอา
นี่เอานี่เอานี่
มามามา
เอาไปเฮ็ดไปปลูก
มา มายายติปลูกไข่มา
โอ้ย
หลานสองคนนี่มันคือ เอายากจะนี่เหรอ มา
มา เอาดอกหนูไปไงนางเอา
มามา เอ้
มา
ยมา
นี่
อันนี้นี่
เนี่ย
เอา เออเอา เอา เอา เสียไปปั่นไหนวะ
เอามาถ้าใส่อีกปากกา
พุ่นเหรอ พ่ออยู่พุ่นเหรอ
เอามาเฮ็ดแต่มื้อเช้าดีสิแทงตาเจ้าดิ
ซีเมน ซีเมนมา
ตัวน้อยแดมตา
มีความสุขเนาะผู้ชายสองคนนี่แม่
เออ จะมาอยากกับเขาเถอะ
เออ มันคอยละปากเมียกปากเปียกละพากันสบายให้แม่
ไปตอนนี้ ไปตอนนี้มาพี่มาเลยมาพี่
ไปเลยอย่าปากอย่าปากให้ไปพูดเลยโอ้
พี่ ผมต้องใหม่สิ
ย
มามามา
ร้านไปหาเพื่อนยังเอิญมาหาเจ้าของอยู่ พูดให้เขาไปยุพุ่นน่ะ พูดให้เพื่อนเลี้ยงซอยเขาได้ไหม
มันต้องใหม่สิ
เนาะเออ
นานมาเอา
นั่นแหละมันก็จะย่างไปย่างไม้นี่เนาะ
มาเอาสวยๆเร็ว
นั่นน่ะ เอาให้คักๆเลยเออเอาให้แบบว่าบ่ไหวแล้ว นั่นน่ะนางเมื่อวานนี่กระแทงตากันเอาออกเลยเอาออก
มึงย้ายตีแดงกัน
เมมันเมถือดังเลยดินางนั่น ตาลูกข่อยเมื่อวานนี่น้องเพชรก็จะเป็นเอาไม้แทงนี่
โอ้ย
นี่ล่ะแนวเบิง แนวเบิงคือเท่านั้น
ไป ทางลงทางลง
ถือไม้เกเรเกเรมาแทงตาน้องมันอ้ายแม่ หอยไม้ว่ามันหน่อยดินั่นไว้หน่อย
ไว้ตัวละเนาะ
ของแหลมๆบ่ได้ดิน้องเพชรน่ะ
เออเขียนเขียน เขียนเขียน
นี่นี่นี่เอานี่
เขียน เขียนเขียน
เอานั่งเลย
ตบ
พอใจนั่งนั่งเลย เอา
ตบตบ ตบตบตบ
เออ นี่ล่ะพี่น้องผมขอยสิเลี้ยงหลานใส่แบบนี้ล่ะ
ตบ นี่น้ำดินน้ำดอนนี่นะจะยังไง
เขาอยู่ในเมียงโดนแล้ว เอาออกมาบ้านนอกน้ำแน่ เขาจังสิกินข้าวเหนียวเป็นเขาจังสิ อันนั้น สูแนว
อึ๊บโอ้ยลูกเอาว่าคืน
ไปเหนือไปใต้ไปประเทศนอกไปได้สบายวื้อ คันเขาเลี้ยงแบบ เนี่ย
เห็นลูกที่เห็นเขาลูก เห็นเขาลูกอ่ะดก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  โอ้ยขาดเลยนี่ไงเห็นไส้ไหลถุงมันเนาะ ดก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 
เจ้าย่าดู
ดกก้าดกก้า